สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่น SkyWars Insane Mode กับวิส
กับผมเองครับ ไม่ต้องรู้หรอกครับว่าใคร
เออ เออนั่นแหละอ่านชื่อเอาครับ
เป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีนะฮะ
โอเค เอาของมาคำ
หมวกอะ
เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้เสียใจ
หมวกล่ะ เกือบ
แป๊บแป๊บ
ระวังตากล้องตายนะ
ตากล้องเด็กเทพ ของยังไม่มี เร็วต่อไป
โดดได้
โดดเลยก็โดดดิ รออะไรไอ้เค วางแป๊บวางแป๊บ โอ้โห สุดยอด เอาเยียบวางเผื่อวางไฟเฮ้ยแอปเปิลทองขอได้
มีดาบเพชรไหมเพื่อน
น็อต
ใครอยากได้เฟซ ของ
มึงอย่าไอ้สัตว์
อ๋อเหรอไม่เอาใช่ไหม ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ใช่หญิงนะเพราะว่า คิดว่าตัวเองดังเลยไม่อยากทำร้ายใคร
โดยตรงโน้นดิตรงนี้ ให้มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนอะ
มีธนูวะ เฮ้ยมันมีดาบเพชรไหม
ไหนมันอะ
มีดาบเพชรไหม
ไม่มี
เอาอะไรไปสู้เขา
เฮ้ย เกือบตายบ้า
เฮ้ยโหได้คิวแล้วโอเค
ได้คิวเพราะอะไร
ปาหิมะ
ปอนมาทางนี้ปอน
ปาลีจิเตน กินแอปเปิลทอง เอาบวกแล้วครับ บวกแล้วได้ของมาโอ้โหดาบซับไปได้กู
อ้าวดาบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายตายตาย
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้เสียใจเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมีปัญหาเลย เอา อย่าให้มีปัญหา knockback เหรอ สู้ knockback หิมะกันเหรอ เฮ้ยของตกว่ะ เฮ้ยใครยิงวะ แม่ยิงมาแต่ไกลเลยนะมึง
เฮ้ยตก
โอ้ ไอ้ควาย
นี่แหละครับ ไม่ต้องไปติดตามมันนะครับมันด่าเพื่อนพูดเล่นพูดเล่น
อ๋อ
อาจจะ เล่นไม่ค่อยหนุกก็ขออภัยนะ ว่ากากจริง
ด้วยการอาการของเซิร์ฟแหลกฮะ เอา
ปอนขวาขวา
ว่าไหนอีกวะถึงกูตกอีก
หลังมึงอะ เนี่ยทางนั้นอะ
เออ แม่เกือบตก อะไรวะ
ไม่ใช่ทางนั้น
เอา เออเจอแล้วเจอแล้ว
น่ะ เออ
เฮ้ย my friend
ปอนเดี๋ยวเชฟมันจะ refill 17 วิ
เจ็บจุงเบย แบบลากครั้งเดียวมันเคย
ปอนซ้ายซ้ายหลังหลังหลังมึงตอนนี้อะ ปอนหลังหลังหลัง
อุ้ยเกือบตก สวัสดีครับเชลลีฟูฟิลฟิล
ไปเอา chest refill ก่อน เดี๋ยวดูให้ว่ามันมาไหม
โอ้ เงียบ
ชนะแน่นอนตานี้เนี่ยเพราะว่ามีผม support ไม่เกี่ยว
เออ
ปอนระวังมีคนมาหล่อยนะ บากอันนี้น่ะมันอยู่เกาะหนึ่งอะ มี ender pearl ไหม
นอ ไม่เห็นจะโผล่วะ เอ้ยอย่าให้
มีธนูไหม
ไม่มีเว้ย มีแต่ลูกธนู
เดี๋ยวรอก่อนก็ได้
เฮ้ยอย่าทำให้เกมมันยืดเยื้อเฮ้ย แต่ว่า มันอยู่ไหน
คุณปอนครับคุณก็ไปคิวเลยครับ
นู่นไงนู่นไง ทางโน้นทางโน้น
เปิด hack เลยเปิด hack เลยคุณเล่นคุณเล่น
เฮียธนูไอ้สัตว์ มีลูกกูมีธนูแต่กูไม่มีลูกธนูไงสัตว์ เอ้ยไม่ใช่ ไม่มีลูกธนู ไอ้กูมีธนูแต่กูไม่มีลูกธนู เฮ้ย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 แม่งเกือบตกเฮ้ยแม่งแม่งแม่งยิงแม่นเลย ดูไว้น้อง ความโหด
เนี่ยมีคนหนึ่งตรงกลางอ่ะเอามาเลย เอาให้ตาย
ไอ้เหี้ยตายนะโผล่ไอ้สัตว์ มีการเอาของครับเฮ้ย
โอ้ยควาย
ยัง โอ้ยห่า
มีสองคนว่ะสู้ไม่ได้แน่
ฟิชชิงรอดน็อกแบ็ก3เอนเตอร์พอล1เลิก ยาสปีด
มันทีมกันสองคนนะเอ้ยไม่ได้ทีมอ่ะ ปอนมันมา ไม่มาว่ะ ทำเป็นเหมือนจะมา
How to บวกฮะ ดูไว้น้อง การที่เราจะบวกเนี่ย มันต้องอย่างนี้อ่ะอย่างนี้ ห้าวไอสัตว์ เอาไงไอสัตว์ โอ
มันกำลังจะ
้
ลอยหลังบอกปอน
ไอสัตว์ เย่เอา ยังอีกยัง เฮ้ย มันตายซะไอสัตว์เกมจะได้จบ เอ้
เอ้
ย เราจบไปคลิปเป็นเพียงเท่านี้ฮะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ปังโป09เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ